ผมก็ไม่อยากจะโชว์นะไอ้พวกที่บอกว่าท่อดังที่สุดอะมาเจอของผมนะแล้วคุณจะรู้นะหูแตกของผมอะของจริงขับสบายแล้วเราทำทรงสนามนี้แบบว่าใช้งานได้จริงด้วยนะครับทีเดียวติด ฟังเสียงมัน สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับก็มีคนบอกว่ารีวิวรถคันนี้เพิ่งเสร็จเลยหลังจากที่เราลงคลิปไปเมื่อวานนะครับที่เราบอกว่ารับรถเสร็จนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามารีวิวกันก็แบบ ผมก็ไม่อยากจะโชว์นะไอ้พวกที่บอกว่าท่อดังที่สุดอะมาเจอของผมนะแล้วคุณจะรู้นะหูแตกของผมอะของจริง เออนี่ก็เป็นโซนิค เครื่องสองห้าศูนย์ทรงสนามเครื่องตัวรู้จักเปล่านะครับเรียกได้ว่า ไม่ต้องอะไรเยอะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็จะต่างจากเดิมนิดนึงเพราะตอนแรกเนี่ยเราเอาเป็นทรงขับสบายและเราทำทรงสนามนี้แบบว่าใช้งานได้จริงด้วยนะครับใช้งานบนถนนเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปสนามอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะมา ก็จะไล่จาก ชุดบอลชุดบอลเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเราเคยถ่ายไปแล้วเป็นปั๊มอะดรีนาลีนเบอร์สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ สองพันเจ็ด นะ สองพันเจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็นไล่น็อตนาคมทุกจุดนะครับทุกจุดนี่ นี่น็อตนาคมนะครับก็เพื่อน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 รู้ไหมครับว่าตัวนี้เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่รู้ก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออตอนนี้คันนี้ก็เรียกได้ว่าเราใส่ของใหม่มาด้วยนะครับล่าสุดเราใส่ของใหม่มา ก็จะเป็นนี่แผงคอ แผงคอตัว วี นะครับโอ้โห ก็เป็นแผงคอตัว วี เราใส่งานดิบนะครับเราไม่ได้แบบทำแบบพ่นสีนะเพราะว่าโกนี้บอกว่าถ้าเกิดเราทำพ่นสีเนี่ยมันจะลำบากนะครับมันจะดูเหมือนแฮนด์เดิมเออโกนี้ก็เลยบอกว่าใส่งานดิบไปเลยหน้าไมค์ก็จะเป็นของ ซี บี สองห้าศูนย์ ตรงรุ่นนะครับ อันนี้คือตรงรุ่น มีอะไรอีกมือคลัตช์ มือคลัตช์นี่นะครับมือคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์อะดรีนาลีนไม่ไม่รู้เบอร์สิบแปดหรือเปล่านะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ มั้ง นี่เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดล่าง สายสายเนี่ยผมเพิ่งไปใส่มากับโกนิวนะครับสายเป็นสายเมฆ ของนคมมั้ง ของของนคมนั่นแหละนะครับเพราะว่าเปลี่ยนจากร้านนคมเลยเป็นสายประกอบเลดนะครับสายประกอบเลดเนี่ยถ่ายเป็นเพนแบบไกลๆเลยก็เออแบบมันเห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายเลดนคมนะครับ สายเขาบอกว่าสายนี้เท่าไหร่แปดร้อยนะครับเมตรละแปดร้อย แต่นี่ก็น่าจะได้เลยนะครับเพราะว่าผมทำมารู้สึกสายนี้ไม่รู้ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาลดให้ด้วยปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มอะดรีนาลีนสี่ pot มีหมุดมีหมุดก็คือมีหมุดสองอันนี้นะครับอันนี้ สองพันเจ็ดร้อย ก็รีวิวรีวิวรถชิวๆอะครับ แบบเด็ดก็สองตา นะครับอันนี้ สองพันเจ็ดร้อย น็อตเลดก็ไล่หมดนะครับ แล้วก็แกนล้อก็เป็นแกนล้อนคม ชุดจานก็เป็นจานแท้ เจาะจานแท้ไล่เบานะครับ ขอบก็จะเป็นขอบอาร์กอนสีแดงรางน้ำนะนี่เป็นรางน้ำนะครับขังน้ำดีมากเออยางยางอันนี้ผมใส่สองร้อยแล้วนะครับแก้มเขาเรียกว่าแก้มสูงไหม เออแก้มสูงนะครับคือเราเลือกยางที่มันเล็กสุดแล้วสำหรับที่เราจะรองรับกับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็โช้คอะไรเราก็เซ็ตใหม่หมดเลยนะครับมีอะไรอีกนี่ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับสปอนเซอร์ให้มาจากพี่มดคาร์บอนภูเก็ตนั่นเองนะครับ หม้อน้ำที่เราเปลี่ยนใหม่มาเมื่อตอนที่เราสั่งมาก็คือตอนประกอบแรกอันนี้มันประมาณหกเดือนแล้วแหละนะครับโอ้ยร้อนจีเลยครับ มือร้อนเลยเนี่ยเป็นสายเหมือนเดิมก็เป็นสายแต่งทั่วไปนะครับไฮไลท์คันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่เครื่องสองร้อยห้าสิบ นะครับเป็นแค่เครื่องสองร้อยห้าสิบแบบที่แบบว่า ท่อดังอะครับคือมันไม่ใช่ดังเพราะเครื่องนะมันดังเพราะท่อนี่แหละครับ คือเราไปทำท่อมาใหม่ไงช่างเจทำให้นะครับก็มันก็ดัง พุ่งดังมากบอกเลยว่าดังแสบหูที่สุด นะใครกล้าการันตีว่าของตัวเองดังเนี่ยก็มาเถอะมาเจอของผมนี่ดังเกินนะมีอะไรอีกมาชุดสีก็จะเป็นชุดสีแดงแก้วนะครับอันนี้คือเละแล้วเราเปลี่ยนที่วาง regulate แล้วนะคือมีคนบอกว่าให้เปลี่ยนที่วาง regulate นะครับเราก็เปลี่ยนแล้ว นี่ที่วาง regulate ขาแคนเกียร์ อันนี้คือจริงๆนะซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอามาใช้วางตีนเฉยๆอันนี้เราพูดตรงๆนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นปั๊มลอยไม่ได้ใช้งานชุดหลังนี่เราไม่ได้ใช้นะครับก็จะเป็นปั๊มเตา ท่ออ้วน ท่ออ้วนนะนี่ swing arm ครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เป็น swing arm ยืดสองนิ้วแบบเจาะ แล้วก็เอ่อแบบเจาะ เขาเรียกว่ายังไงวะมันไล่เบานะครับแต่มันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงที่จะหักมันเป็นงานดิบ นะครับมีอะไรอีกสติกเกอร์เพิ่งติดเลยเพิ่งติดตอนจัดระบบใหม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้แล้วก็เบาะก็ยังเป็นเบาะแบบเดิมนะครับนี่และเพื่อนๆก็สงสัยใช่ไหมว่าผมเนี่ยถอด regulate จริงๆหรือเปล่า regulate ผมใช้งานจริงครับบอกแล้วผมยังใช้งานอยู่ เรามาดูกันว่าอยู่ไหนนะครับนี่อยู่ใต้เบาะครับ เห็นไหม อยู่ใต้เบาะนะครับคือเราใช้งานจริง ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้งานนะเราใช้งานจริงทุกอย่างนะครับแบตอะไรเราใช้ทุกอย่างทั้งถังมีเนียมนะครับเพื่อนๆคือผมสงสัยว่าทำไมมันรั่วง่ายจังนะเพราะของผมรั่วไม่หยุดเลยครับ อันนี้ไปปะมาสามรอบแล้วรั่วอีกคือจริงๆปะมาดีแล้วนะครับแต่ว่ามันรู้สึกมันซึมมันแตกบ่อยมากใครที่ใส่ถังมีเนียมผมบอกเลยเลิกใส่นะครับอันนี้จากใจผมนะใครใส่ก็แล้วแต่นะครับ เออ และที่สำคัญนี่เลย อะไรนี่ยางยางหลังนะครับเป็นยางที่แบบเข้าโค้งง่ายเป็นยางมิชลิน M M เท่าไหร่ไม่รู้ M มีเปล่า นี่ไม่มีนะครับแต่มันเป็นลายงู เขาบอกว่าเป็นลายงูนะครับ หกสิบเก้าสิบก็ใส่หกสิบเก้าสิบตรงสเปคที่เพื่อนๆขอมานั่นแหละนะครับโช้คก็จะเป็นโช้ค วาย เอส เอส เกสซี่เกสซ่าเกสซ่าหรือเปล่าน่าจะเป็นเกสซ่านะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นสวิตช์กุญแจที่แบบโคตรเฟี้ยวมะพร้าวเงาะนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆบอกว่าพี่ทำไมไม่วางสวิตช์กุญแจที่ตรงนี้มันวางไม่ได้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิมันแทบจะไม่มีที่วางเลยครับ จะให้ผมไปวางยังไงล่ะเดี๋ยวจะวางตรงนี้ได้อยู่นะครับมันมีคนวางตรงนี้ตรงนี้อยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโซนิคคันนี้ก็บอกเลยว่าขายแล้วกันนะครับ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นห้าพัน ใครสนใจก็ทักแชท Facebook ที ดี ปอนะเอ้ยอะไรวะเรารีวิวรถเราขายเฉยโอเคนะผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันสักหน่อยดีกว่า มา เรามาฟังเสียงกันสตาร์ทแบบปึ้งเดียวติด จะติดไหมเนี่ยทีเดียวเนี่ยเรามาดูกัน เห็นไหมครับทีเดียวติด เออฟังเสียงเพื่อนไหม เอาเป็นว่าเราอยู่ที่สาธารณะนะครับเราไม่อยากเบิ้ลเยอะเราเบิ้ลแค่นี้ก็พอนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับ โซนิค สองห้าศูนย์ เรามารีวิวให้ดูแล้วนะครับก็เป็นรถคู่ใจของผมเองมีคันเดียวมีคันเดียวรักมากนะครับคันนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปเลยครับผมวุ่นวายจริงๆเลย